สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยว จะมาพูดเรื่อง มาพูดขั้นตอนค่ะ การที่จะเปิดร้านถูกดีนะคะ ตั้งแต่ยังไม่เคยสมัครจนถึงจนได้เปิดร้านนะคะ พี่ๆนะ ขั้นตอนแรกเลยก็คือเราทักไปเลยค่ะที่เพจถูกดีมีมาตรฐานนะคะ partner อะไรอย่างเงี้ยเนาะว่าสนใจที่จะเปิดร้าน นะคะเขาก็จะ ถามเราว่าเราเคยมีร้านค้าอยู่ก่อนหน้านี้ไหมนะคะ ก็คือก่อนตอนช่วงที่หนูเปิดคือเราต้องมีร้านค้าอยู่ก่อน แต่ว่าช่วงนี้คือแบบว่า ขอแค่เรา อะสมมุติพี่เปิดร้านกาแฟ เปิดร้านทุกอย่าง20อะไรเงี้ย พี่ก็สามารถเปิดถูกดีได้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะเขาก็จะมาสำรวจร้านเราว่าเราจะผ่านไหมนะคะ หลังจากที่เรารู้ว่าตัวเองผ่านนะคะเขาก็จะ ให้เรานะคะ วัดความสูงความอะไรต่างๆนะคะ ของพื้นที่เรานะคะว่า ระยะ ห่างจากเสานู่นนี่นั่นเท่าไหร่ก็คือพูดง่ายๆก็คือพื้นที่ทั้งหมดของร้านค้าเรานะคะ ว่าเรา มีพื้นที่เท่าไหร่เขาก็จะประเมินว่า ร้านนี้เหมาะสำหรับเป็นไซส์ S M หรือ L นะคะพี่ๆแล้วก็หลังจากที่เราวัดแล้วนะคะเขาก็จะ นัดเราค่ะ ไปเซ็นสัญญา คือคำพูดแรกที่เขาบอกว่านัดไปเซ็นสัญญารอบแรกคือยังไม่เซ็นนะคะพี่ๆ เขาก็จะแบบ พูดเรื่องเงื่อนไขต่างๆ คืออ่านเงื่อนไขทั้งหมดให้เราฟังก่อนนะคะสำหรับใครที่สนใจแต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าจะ เปิดหรือไม่เปิดพี่สมัครไว้ก่อนเลยก็ได้ค่ะ ไปฟังเขาพูดก่อนเพราะว่าขั้นตอนเซ็นสัญญาจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ สมมุติอะพี่ไปอบรมไปฟังเขาเงื่อนไขต่างๆอะไรเงี้ย ไม่ชอบว่ะ พี่ก็ไม่ต้องไปเซ็นสัญญานะคะ เพราะว่าเซ็นสัญญาคือแบบสุดท้ายจริง ๆ เลยนะคะ แล้วก็ หลังจากที่เขานัดมาแล้วนะคะสมมติพี่รับได้จากที่เขาบอกเนี่ยว่าต้องโอนเงินให้เขาทุกวันขายของเสร็จ ปิดร้าน1 ปีไม่เกิน 7 วันนะคะ แล้วก็ไม่ปิดติดต่อกันเกิน3 วันอะไรเงี้ยอะถ้าพี่รับได้ พี่ค่อยไปเซ็นสัญญา รอบต่อไปนะคะ แล้วก็ ในระหว่างที่เรารอว่าเขาจะเรียกเราไปเซ็นสัญญาวันไหนเนี่ย เราก็ต้องไปขอจดเวท จดแวตนะคะ <laughs> เวทมา นะคะ ไปจดภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ที่สรรพากร แล้วก็ไปขอเป็นร้านธงฟ้าใครที่มีแล้วก็สบายเลยค่ะ แต่คือสำหรับร้านหนูนะหนูยังไม่เคยมีธงฟ้าเลยนะคะ มีแค่คนละครึ่งนะคะ หนูก็ต้องไปแบบยกเลิกคนละครึ่งออกก่อนแล้วรอเป็นเดือนนะคะ พี่ถึง เขาถึงยกเลิกให้แล้วทีนี้เราก็ไปธนาคารเริ่มใหม่ เพื่อที่จะใช้ทั้งธงฟ้าทั้งคนละครึ่งนะคะ อันนี้คือพูดในกรณีหนูนะคือหนูไม่เคยมีธงฟ้านะคะ ไม่เคยเป็นร้านธงฟ้าเนาะอันนี้ก็แบบพูดให้ฟังต่อไปค่ะ เราไปขอ ทีนี้ค่ะ หลังจากที่ เราบอกว่าเออเราสนใจจะทำอะไรเงี้ย ต่อไปก็จะเป็นแบบเซ็นค้ำประกัน หาคนค้ำประกันนะคะ หาคนค้ำประกัน ใครมาเนี่ย <laughs> ว่ามันคิวไอกันปะ <laughs> หาคนค้ำประกันให้เรานะคะ ก็คือคนที่เป็นพนักงานประจำ1 ปีขึ้นไปค่ะ แล้วก็เป็นข้าราชการค่ะ เอาจริงคือยังไงล่ะ คนค้ำประกันก็คือไปเหมือนแบบพอเป็นพิธีอะค่ะพี่ๆ <laughs> หาใครก็ได้นะคะ ง่ายๆเลยก็คือคนที่ทำงาน1 ปีขึ้นไปก็ได้ หรือถ้าเรามีเป็นแบบพี่น้องทำงานราชการก็เอาไปเลยค่ะ ง่ายๆนะคะ แล้วก็ ต่อไป เขาก็จะให้เราหาเอกสารคนค้ำ แล้วก็ในกรณีที่ เราไม่ใช่เจ้าของที่ดินนะคะ เจ้าของร้านที่จะเปิดเราต้องเอา ใบ เขาเรียกว่าอะไร ใบมอบอำนาจหรือ อะไรสักอย่างเนี่ยค่ะพี่ให้คนแบบเจ้าของโฉนดเซ็นให้เราอย่างร้านหนูก็คือเป็นชื่อแม่ใช่ไหมคะ ก็ให้เขาแบบ เซ็นให้เราใช้สถานที่อะไรประมาณเนี้ยหนูก็จำ หนูแบบ อะไรนะเขาเรียกว่าใช้ศัพท์ไม่ถูกนะคะ อะไรประมาณนี้ค่ะ จนแบบเราไปขอจดภาษีใช่ไหมคะ ประมาณเดือนหนึ่งค่ะรอแล้วก็หลังจากที่เรา ไปเซ็นค้ำแล้วประมาณ1 อาทิตย์หรือ2 อาทิตย์นี่แหละเขาก็จะให้เราไปเซ็นสัญญาจริง ๆ ถ้าเราแบบว่าไม่เอาแล้วค่ะ ถึงเราจะ หาคนค้ำได้แล้วก็ตามก็คือเราแบบไม่ต้องไปก็ได้ ถ้าเราแบบ คิดมานอนคิดเนาะแบบเอ้ยไม่เอาดีกว่า แล้วก็ช่วงนี้เขาคิดอยากจะเปิดร้านตรงไหนก็เปิดนะคะ พี่ต้องคิดดีๆนะ <laughs> โอเคค่ะ ก็คือจะประมาณนี้นะคะ ไปแล้วนะคะพูดให้ฟังเฉย